ถ้าไม่เป็นเราเดินเข้าไปข้างในได้
คือคือมื่อนี้คือคือมื่อนี้สิมาแนะนำ
อะไรหมายว่ามีลูกค้าด้วยนะ
ครับ
อ่าให้มันสมบูรณ์ขึ้นธรรมดากับพาน้องพอแล้วพสตเนาะ
เป็นการเจ
ผู้ซอยท่านผู้ซอย
อันนี้อันนี้จะผ่านแล้วอันนี้ผ่านมติที่ประชุมคณะกรรมการจังหวัดแล้ว
เออเพื่อคือมาแนะนำแล้วแต่ว่าทางทางพวกผมนี่ก็จะไปเห็นหลายที่เนาะ ก็สิมาให้เพิ่มเติมนิดหน่อยเท่านั้น ครับไปดูความเรียบร้อย
เราไปเบิ่งมาจังหวัด
เพราะว่าหลังจากเบิ่งแล้วนี่เวลามีชื่อของศูนย์เข้าไปเข้าทั้ง โรคติดต่อจังหวัดที่มีผู้ว่า ประชุมกองประธานเขาจะเป็นทะเบียนนะครับเป็นทะเบียนการันตีจากที่พวกผมมาเบิ่งว่าผ่านแล้ว
เข้ามาก็จะมาที่จุดนี้ก่อน ก็จะมาโชว์บัตรนะครับโชว์บัตรประชาชน
อันนี้ผู้ชายนะอันนี้ผู้ชายแยกผู้หญิงต่างหาก
อ่าครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือมันมีกล้องเดียวตอนแรกว่าจะทำสองทีนี้มันใช้งบ
เออแถวนี้ละ
อ่าก็เลยให้มาแสดงบัตร
กล้องนี้ไปโชว์ที่ไหน
ก่อน ที่ศูนย์ควบคุมครับ
อยู่คอนเทนเนอร์นั้นเนาะ หมายถึงว่าคนไข้มาแสดงว่าเจ้า
บริการรวม
อันนี้อันนี้ก่อนเข้า
อันนี้ก่อนเข้าครับ
หรือว่าตอนกินข้าวไปที่นี่
กินข้าวไม่แนะนำให้กินรวมคือจะให้คำแนะนำเขาคือถ้ากินก็กินเตียงใครเตียงมัน นะครับอุปกรณ์
ข้างใน
ครับ หรือเขาสะดวกมาก็คือข้างนอกก็ได้แต่ว่าอย่ามาอย่ามาจุ่มกันกิน
อ๋อ
สิ
แต่แต่ก็อยากกินนี่ก็น่าจะได้
ได้ครับได้ อันนี้ก็เป็นด้านใน
มันทำสะอาดแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไม่ต้องเข้าไปก็ได้ดูดู
ได้เชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยครับ
ขาเทียแล้วนะ
คน
ถอดยาก เดือดโบกไป คนแรกเลย ผู้ได้ออกแบบ
น้องป้องกันครับ
ผู้ออกแบบ คือแต่ละมองแต่ละมองมันพูดกัน
ใครว่าผม
เรียบร้อยแล้วครับ มาตรฐานดีแบบนี้เลย สุดยอดเลย เนี่ย นี่ไงไข่ไข่รายงานของหมอ
ครับ
ถ้าหากจุดรายงานตัวที่เราจะ conference กับหมอเวลามีปัญหาอะไรก็เข้าห้องนี้ได้เลย
นี่คือเจ้าหน้าที่ป้องกันนะจะเป็นคนดีไซน์ คุยได้เลยครับทักทายได้นะ
เข้ามาค่ะ
ครับสวัสดี รอพักอยู่ที่นี่ครับ นี้เลยครับผมจะทำยังไงบ้างครับ
ถ้าได้รับความสะดวกใดๆสามารถเข้ามาในห้องนี้แล้วก็พูดคุยเป็นการส่วนตัวกับคุณหมอและทางทีมงานของ พี ไอ ของเทศบาลตำบลโนนสะอาดได้ครับผม
เอ่อลองประชาสัมพันธ์หน่อยครับผมจะไป ระบบประปา
อันนั้นมา ถังที่เห็น
ครับผม
ตอนลงมานี่ก็เรียนแล้ว
ยก
ยกเลยเท่เลย
เดี๋ยว
ตัวนี้เขาเพียงก็โง่เลยที่ว่าคุณ
แม่นแม่นแม่น
เขาก็จะเข้ามา นั่นนะ
มันไม่งานหรอกเสียตัวคนมันจอยลง
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ กล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหากท่านต้องการที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่สามารถติดต่อที่ศูนย์เกิดได้ตลอด
ตามจำนวนวันที่อยู่ถุงแดงของใครของมันแล้วก็ แต่ว่าพนักงาน ที่จะเข้ามาด้านหลังแล้วก็ เป็นห้อง อันนี้เราจะแจกถุงแดงประจำวันให้
มีทางเข้ามาได้ใช่ไหม
อันนี้คือรอบรอบข้างหลังค่ะ อันนี้อันนี้ก็คือเตาเตาเผาที่เรา ใช้ชั่วคราวก่อน
คือมันมาของน้ำแล้วเพียงแต่ว่าเราให้มีความเข้มข้น ให้เข้มข้นเข้มข้น
นี่เป็นหัวหน้างานป้องกันครับหัวหน้าควบคุมอยู่
ที่เราคุยกับพี่
ครับผม แต่หลังหัวหน้าป้องกัน เป็นไรครับหนักใจวะ
ไม่ครับผม
สมบูรณ์แบบเนาะระบบเนาะ โอ้เป็นแต่อยู่มีแอร์พร้อม
ในก่อนได้ครับ
มีแอร์มีหยังพร้อมเนาะ โอ้เดี๋ยวถอดก่อนมันสะอาด ว่ามันสะอาดมันสะอาด
ห้องนี้เป็นห้องควบคุมใช่ไหมครับ อันนี้ซื้อ ซื้อมาเลยใช่ไหมครับ
ซื้อครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
แสนกว่าบาท
คล้ายๆกับอบจเนาะคล้ายๆกับอบจครับ ครับผม ใช่ครับ แต่ว่า
จะไปบอกนายบอกผู้ว่า โอ้สะอาด
ย่อง
สุดยอด
เจ้านายย่องไปเลย
ไปเปิดเลยเดี๋ยวถึงว่ามาเปิดคุณเพื่อนไปเด้อเพื่อนผู้ว่าไปเด้อ
ไหนจะเพิ่นอยู่ในน้องที่สี่
เพิ่นบ่ยากผู้ว่านะ
สองหมื่น
ที่ที่สองยังไงมากเพื่อนเลยครับ
เพราะว่าขันก้นเขาแล้วเพิ่นนี่บ่ได้เขา
เปิดเลยวันที่สิบเชิญเลยครับ
ที่ต้องวางสนาม
มันก็จะมาดูพวกผมมาดูแหละเพราะว่าช่วงนี้ถามมาทางสุขเบื้องไปไม่เปิด เขาก็ส่งมาผมบอกว่าเปิดเรื่องแล้ว สภาพเป็นไงเอบวกใช่ไหม เนาะเออ มีความพร้อมมีความเป็นคณะเฮามีความมัน เอ่อร่วมมือร่วมใจกันกันดีใจนะครับการประกวดเข้ากันช่วยกันที่หลัง
ว่าทีมงานที่บ่ว่าง
ลงรปสตทั้ง ทีมรวมทีมเนาะมาช่วยกันเป็นแรกครับ
ครับ ในนามของนอกจากขอขอบคุณท่านรองกับทีมงานนะครับเด้อมาให้กำลังใจเนาะ ท่านคุณหมอพร้อมกับ ซอยกันมาติดเรื่องนะครับเป็นสภาพเป็น ยก ทุกคนนะครับแต่จะให้มันเกิด ผ่านที่สี่หลังครับที่ท่านมาในของบ้านเฮา ที่มากแบบถ้ากันเตรียม แล้วรอคำชี้แนะนะพอเนาะ การที่ท่านแนะอย่างที่นายกคนนี้ครับ ขอขอบคุณเนาะพอเนาะ
ครับเราจะได้ครับ ถ้าถ้าหัวหน้าเราอีกสามสาม
Heart to replace us.
How to relive one thing is the very How to fill up your heart with one nothing to you. How to confess your love. How to replace the story is diamond. How to relive one thing is the very thing. How to fill up your heart with one nothing to you. How to confess your love. How to replace your story is diamond. How to relive one thing is the very